สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องเบาๆ แต่ว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งแล้วก็น่าแปลกใจ แต่มันก็เป็นไปได้ คือเราจะเห็นว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีนักร้องประจำโบสถ์ โบสถ์ใครก็โบสถ์มันเนี่ยจะมีนักร้อง นักประสานเสียงเป็นต้นเสียงอะไรเหล่านี้ก็ต้องเลือกคนที่เสียงดีๆใช่ไหมครับเสียงที่แปลกกว่าเขาฟังแล้วเพราะเน้นที่เสียงเพราะนะก็สมัยก่อนๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เฟ้นหากันแล้วก็รับสมัครคนที่ร้อง โดยเฉพาะยิ่งเขาต้องเอาผู้ชาย ผู้ชายต้องเป็นผู้ชายที่เสียงสูง เสียงสวยด้วยพูดง่ายๆระดับของเสียงเนี่ยต้องสูง เพราะมันร้องในโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่บังเอิญมันก็มีเรื่องราวเล่ากันมา บอกว่าการขับร้องเพลงในบางสังคมเนี่ยเดิมทีเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของผู้ชายเท่านั้น เขาไม่ให้ผู้หญิงเกี่ยวเลย เพราะว่าที่ว่าอย่างนี้ก็หมายความว่าในจากกฎหมายของโรมันของกรุงโรม สมัยเรืองอำนาจเนี่ยสมัยโรมเรืองอำนาจเนี่ยเขาก็มีกฎหมายประกาศไว้เลยว่าห้ามผู้หญิงพูดในโบสถ์อย่างเด็ดขาด สมัยหนึ่งนะก็ว่าอย่างนั้น หน้าที่การขับร้องเพลงในโบสถ์จึงตกเป็นของฝ่ายชาย คือในโบสถ์เนี่ยห้ามมีเสียงผู้หญิง เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการร้องเพลงในโบสถ์เราก็เป็นที่รู้กันอยู่ ก็เลยเป็นหน้าที่ของผู้ชาย ฝ่ายชายเป็นผู้ที่ใช้เสียงร้องเพลง ถ้าได้เสียงดีๆเสียงเล็กๆแหลมๆของผู้ชายเนี่ยนั่นน่ะเขาใฝ่หากันมากนะครับ เรื่องราวมันก็มีเล่ากันมาอย่างนี้ ก็บอกว่า ตัดไข่ตอนอวัยวะ มันวงเล็บไปว่าเป็นเคล็ดลับ แล้วก็โดยมากนักร้องชายที่เสียงดีในยุโรป หลังศตวรรษที่ 16 นี่คือเรื่องจริงแล้วก็มีตัวจริงด้วยนะครับ เธอชื่อคาร์โล แฟริเนลลี่ เป็นนักร้องชื่อดังในยุโรปเมื่อคริสตศักราช 1752 คาร์โล ฟาริเนลลี่ครับ การขับร้องเพลงในบางสังคมดำได้เรียนให้ทราบแล้วว่าเขาก็บอกโรมนี่ก็ประกาศไว้เลยต้องเป็นของฝ่ายชาย หากว่า ต้องการเสียงเล็กหรือแสม ที่เล็กหรือแหลมสูง ก็จะให้เด็กผู้ชายขับร้องแทนผู้หญิงห้ามเกี่ยว เอาผู้ชายหมดปกติแล้วเสียงผู้หญิงเนี่ย จะเล็กแล้วก็แหลมแล้วก็สูง แต่โบสถ์ กฎหมายก็ห้ามไว้ ก็เลยต้องเอาผู้ชาย ที่เสียงเล็กเสียงแหลมแล้วก็เสียงสูง มาขับร้องแทนเพราะผู้หญิงก็ห้ามเด็ดขาด ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นส่วนหนึ่งที่นำมาสู่พฤติกรรม ของการ ตัดไข่แล้วก็ตอนอวัยวะกัน เราดูแล้ว มันจะใช่หรือมันเรื่องเล่ากันเล่นสนุกหรือเปล่ามันไม่ใช่ครับเป็นเรื่องจริง ในเรื่องตัดไข่ตอนอวัยวะเนี่ย พอรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยในเวลาต่อมาการขับร้องก็มีการเลือกปฏิบัติ แต่เพียงเพศชายมาตั้งแต่โบราณกาลแล้ว เพราะงั้นต้องใช้ผู้ชายเท่านั้นน่ะ มาร้อง และทำกันมา ตั้งแต่นานเนิ่นแล้ว นะครับ ต่อมาในสมัยตอนกลางคริสตศตวรรษที่ 16 ไอการขับร้องเพลงประสานเสียงก็เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นมากขึ้นทุกวันนี้การขับร้องประสานเสียงในโบสถ์เขาก็ยังมีอยู่ มันก็เป็น สิ่งที่ดีทำให้มันไม่เครียดให้มันฟังแล้วมันสบายนะครับ จนกระทั่งสมัยกลางคริสตศตวรรษที่ 16 โดยมากนั้นผู้ประพันธ์เพลง สำหรับร้องในโบสถ์ ก็ได้แข่งขันกัน ต่างก็ประดิษฐ์เพลงเพราะๆประสานเสียงเพราะๆเลือกทีมดีๆ ก็เหมือนกับเรื่องนักร้องปั้นนักร้องอะ แต่ของเขาคือมันต้องศักดิ์สิทธิ์นิดหนึ่งเพราะเรื่องของในโบสถ์เรื่องของ ศาสนา เรื่องของธรรมะ ก็คัดเลือกกันมาแล้วก็แต่งเพลงแล้วก็ต่างคนก็แต่งเพลงให้มันแข่งกันน่ะใครจะดีกว่าใคร แต่ในขณะนั้นเขาบอกว่าเสียงของเด็กผู้ชายเนี่ย มันมีข้อดีแค่เพียงว่า มีความเล็ก แล้วก็แหลมสูง เมื่อเขาคัดเลือกได้แล้วนะ เสียงเล็กแล้วก็มีความแหลมสูง แต่ว่า มันก็เหมือนกับไปฝืนน่ะ พอเสียงฝืนแล้วมันก็เลยฟังออกมาแล้วมันขาดความหนักแน่น <coughs> ขาดความหนักแน่น เขาจึงนิยมหาซื้อตัวเด็กชายที่สามารถเปล่งเสียงขับร้องได้เสียงที่สูงสุดแล้วก็ดังสุด สูงได้ แหลมได้ แต่ว่าความหนักแน่นในเสียงเนี่ย คือมันแบบว่า เมื่อเนื้อร้องเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมัน ไอ้ความข้างในหรือ inner เนี่ยมันต้องออกมาพร้อมเสียง อันนี้เป็นเรื่องที่โอ้โหขวนขวายหากันอย่างมากเลยทีเดียว ให้ดีที่สุดนะครับ ก็เลยไปเรียกไปหาซื้อเด็กอะ สามารถเปล่งเสียงร้องได้เสียงสูงสุดได้ดังสุดได้ แล้วก็สามารถ จ่ายเงินแพงๆด้วย เด็กเหล่านั้นได้ค่าตัวแพงเขาก็สรรหารับสมัครบ้างไปสรรหามาเองบ้าง นะครับค่าตัวก็แพงขึ้น ช่วงเวลานั้นเป็นที่รู้กันว่า ในช่วงนั้นเนี่ย ก็มีข่าวลือกันมาเยอะพอสมควรทีเดียวว่า มีเด็กชายชาวสเปนคนหนึ่ง ขึ้นชื่อเลยไอ้เรื่องความเก่งกาจด้วยด้านพลังในการขับร้องเนี่ย เด็กคนเนี้ยเขาไปได้ยินแล้วก็ไปเจอมา ก็ไปที่เลื่องลือจนกระทั่งมาถึงที่โบสถ์จุดหนึ่ง บอกว่าเป็นเด็กชาวสเปน เก่งมากเรื่องการร้องเพลงแล้วพลังเสียงขับร้องดี ก็เลยกลายไปพอดังแล้วก็ถูกซื้อตัวมาขับร้องเพลงประสานเสียงที่โบสถ์แห่งหนึ่งในอาณาจักรโรมัน ก็ไปเอาตัวมาจนได้เสียเงินแพงหน่อยก็เอามา ให้มาร้องที่โบสถ์แห่งหนึ่งในอาณาจักรโรมัน แต่สิ่งที่น่าแปลกใจเกี่ยวกับเด็กชายชาวสเปนคนนี้ ที่ซื้อตัวมานี่แหละครับ ที่เลื่องลือกันว่าโอ้โหเสียงดีเสียงแหลมเสียงดังเสียงแน่นเนี่ย แพทย์เขาก็มาตรวจดู พบว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยที่เขาซื้อมาเนี่ย ถูกจับตอนโดยตัด เอาอัณฑะทั้งหมดทิ้งเลย ไม่ใช่เรื่องพูดเล่นนะนี่คือเรื่องจริงนะเป็นประวัติศาสตร์เลย แพทย์ก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเด็กผู้ชายพวกนี้ ทำไมเสียง มันถึงได้ แหลมสูงและเสียงเพราะ เขาก็ตรวจดู พบว่าเด็กเหล่านี้ถูกจับตอน โดยตัดเอา อัณฑะเนี่ยทิ้งหมดเลย อันนี้เป็นข้อมูลจากการบันทึก เขาระบุไว้อย่างนี้บอกว่า ภายหลังเริ่มมีผู้สนใจทดลองทำขึ้น คือมีคนก็คิดว่าเอ๊ะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราลองเอาเด็กมาทำดูได้ไหม ก็ทดลองกันนะ เอาเด็กผู้ชายเนี่ยมาตัด ถุงอัณฑะทิ้ง ในประเทศอิตาลี ทดลองทำจนสำเร็จ ประสบความสำเร็จ ดูสิครับ เขาต้องการเสียงเพราะอย่างเดียวเขายังกล้าทำเด็กก็เอา เพราะค่าตัวมันแพงเขากล้าทำ อิตาลีสามารถผลิตเด็ก เสียงไพเราะขึ้นได้ในประเทศเองเลย เป็นผู้ผลิต เหมือนกับผลิตสินค้านะ เขาทดลองเขาทำจงได้ผลน่ะ นี่ไงที่เขาบอกว่า ตัดอัณฑะแล้วเสียงดีเนี่ย เราคิดว่าเป็นเรื่องพูดเล่นอันนี้เป็นเรื่องจริง นะครับ จากหนังสือเล่มฉบับหนึ่งนะคลาสสิกสังวาส อันนี้เขาเรียกว่ารวมบทความเกี่ยวกับดนตรีคลาสสิก ในหลากหลายมุมมองอันนี้เราได้รู้จากคุณหมอภูลพิษอมาตยกุลเนี่ยท่านเอามาอธิบายให้ฟังอย่างนี้ นี่ก็อยากรู้นะ ทุกคนอยากรู้ ท่านบอกไอ้ต้นตอของการจับเด็กตอนให้มีเสียงไพเราะนั้นนะเริ่มต้นในประเทศสเปนก่อน แล้วจึงมาแพร่หลายมากขึ้นในประเทศอิตาลีหนังที่นำเรียนไปแล้วว่าอิตาลีเขาอยากจะรู้เหมือนกันว่าทำไมเด็กผู้ชายของสเปนเนี่ยทำไมร้องเสียงเพราะเสียงดังเสียงแหลมดีมาก ก็ให้หมอพิสูจน์ไงพอพิสูจน์แล้วอ๋อเพราะมันตัดถุงอัณฑะทิ้งอัณฑะทิ้งนี่เอง แกก็บอกว่าในประเทศอิตาลีเนี่ยทำผลสำเร็จแล้ว เขาบอกว่าระหว่างคริสตศักราช 1750 ถึง 1770 ก็ตรงกับพ.ศ. 2293 2313 ถึงช่วงนี้นะครับ ก็มีเด็กชายในประเทศอิตาลีเนี่ย ถูกจับตอนมากถึงกว่า 4,000 คน ตลอด 20 ปีเนี่ยเด็กชายถูกตอนตัด อัณฑะทิ้งเนี่ย 4,000 คน อิตาลีเขาทดลองแล้วก็ทำสำเร็จ แต่ขณะเดียวกันก็ปรากฏว่ามีนักร้องชายที่ถูกจับตอนแล้วมากมายหลายคนครับได้ประสบความสำเร็จในชีวิตด้านดนตรีไปเลย ไอ้การผ่าตัดตอนเด็กผู้ชายนั้นนะมันมีอยู่สองวิธี ท่านบอกมาอย่างนี้นะครับ มันมีอยู่สองวิธีที่ตัดตอน วิธีแรกก็คือ เริ่มแรกตัดอวัยวะเพศ ทั้งชุดออกหมด ไอ้ตัวอวัยวะนะตัดออกหมด แล้วเปิดให้เฉพาะเหลือช่องเล็กๆไว้สำหรับถ่ายปัสสาวะ คือไอ้ตัวมันนี่ตัดหมด แล้วก็เหลือให้ช่องเล็กๆไว้สำหรับถ่ายปัสสาวะอย่างเดียว แรกๆเลยนะฮะ อันนี้มันก็มีข้อเสีย มีข้อเสียอยู่ที่ว่าเด็กมีเปอร์เซ็นต์การตายค่อนข้างจะสูงจากการติดเชื้อและก็ไข้สูงหลังผ่าตัด ถ้าตัดแค่นี้อันตราย เขารู้แล้ว ส่วนวิธีที่สอง เขาบอก จะตัดเอาแต่เฉพาะอัณฑะทั้งหมดทิ้งไป ซึ่งวิธีนี้ ไอ้เนื้ออวัยวะเพศเนี่ยมันจะไม่เจริญ หรือขยายขนาดตามตัวที่โตขึ้น เข้าใจนะฮะตัดแต่เฉพาะอัณฑะทั้งหมดทิ้งไปซึ่งวิธีนี้ไอ้เนื้ออวัยวะเพศเนี่ยมันก็จะไม่เจริญเพราะมันถูก ตัดไอ้อัณฑะไปแล้ว แล้วมันจะไม่ขยายขนาดตามตัวที่มันโตขึ้นแต่จะทำหน้าที่เป็นท่อปัสสาวะเท่านั้น ซึ่งในคนที่ถูกตัดอัณฑะทิ้งไปทั้งหมด ตั้งแต่ก่อนวัยหนุ่มเนี่ย จะส่งผลให้อวัยวะเพศนี่มันโตช้า ตัวก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆคือ อวัยวะเพศเนี่ย มันจะโตช้า คือโตไม่สมวัยพูดง่ายๆส่วนตัวคนเนี่ยค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆแขนก็จะยาวรูปร่างก็จะใหญ่ขึ้น เอาใครอยากสูงอยากตัวใหญ่ก็ลองดูนะ <laughs> ตอนนี้จะใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ แขนยาวรูปร่างใหญ่และตัวสูงขึ้น แต่ปัญหาคือ ไม่ค่อยมีกำลัง นี่คือผลทดลอง กล้ามเนื้อมันจะนุ่มเหมือนผู้หญิงเลย ใบหน้าก็เกลี้ยงเกลาไม่มีหนวดไม่มีเคราเลย เอาละเสียได้เพศอีกเพศหนึ่งเกิดมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็บอกว่าพออายุ เกิน20ปีขึ้นไปเนี่ย บางคนแขนขานี่ยังไม่หยุดโตนะยังไม่หยุดยาวนะ เขาก็จะสูงเก้งก้างเก้งก้างเลยเหมือนกับอะไรเหมือนกับไม่สมส่วนอะไรทำนองนั้นนะฮะ บางรายถึงขั้นหมดงามไปเลยเพราะว่ามันเหมือนไม่สมส่วนไง เลยไว้เพียงเสียงที่ไพเราะและก็สนอหู ได้อย่างเสียอย่าง อุตส่าห์สูงใหญ่แทบตาย ปรากฏว่า ไม่แข็งแรงแล้วก็อ่อนแอแล้วก็ยังไม่พออ่อนแอนอีกก็กลายเป็นว่า ยีนทั้งหลายมากลายเป็นผู้หญิงเนี่ยสิ เขาว่าอย่างนั้นนะ สำหรับเสียง ที่ไพเราะและหวานหูเท่านั้นที่คงอยู่กับตัวเขา เขายังกล่าวกันบอกว่าจะมีลักษณะ ของกระแสเสียงที่แจ่มใสสามารถสั่นได้ ได้ความถี่สูงมาก มันก็ดีเหมือนกัน นะ เนื่องจากอะไรฮะเนื่องจากมีรูปร่างมันใหญ่กว่าปกติไงครับ เสร็จแล้วก็ซึ่งนักร้องที่ถูกตอนนั้นนะจะมีปอดใหญ่กว่าผู้ชายธรรมดา ก็ทุกอย่างก็ไปเลี้ยงสรีระ นะปอดก็จะใหญ่ขึ้นสามารถเก็บอากาศไว้ได้มากนี่ไงที่ก็บอกตัดอัณฑะแล้วเสียงดี การเปล่งเสียงออกมาจึงมีพลังแล้วก็ปล่อยเสียงได้ยาวโดยไม่ต้องหยุดหายใจบ่อย คือหายใจช่วงหนึ่งเนี่ยไปได้ยาวเลยแล้วก็ ร้องได้เยอะด้วย ทุกวันนี้ก็บอกคนที่เป็นนักร้องเนี่ย ต้องปอดใหญ่และหายใจได้ยาว ได้คำเยอะ บางคนก็ สามารถปล่อยเสียงออกมาจากลำคอติดต่อกันได้มากกว่า1นาที หรือนานกว่านั้น อ้าวใครลองดูก็ได้ว่าเราเนี่ย ลมหายใจหนึ่งเขาเรียกลมหายใจหนึ่งเนี่ย เราจะร้องหรือเราจะเปล่งเสียงได้ถึงนาทีไหมไม่ถึงอะ แต่เด็กที่ถูกตัดไอ้นี่ไปเนี่ยปรากฏว่าปอดเขาใหญ่ขึ้นเสียงเขาได้ยาวขึ้นเป็น1นาที บางรายเขาบอกที่มีลำคอยาวเนี่ยอาจจะร้องเสียงได้ทุ้มต่ำได้ดีกว่านักร้องหญิงในระดับ คอนเทนโล ในสำนักบางแห่งอีกด้วยซ้ำ และในกระบวน นักร้องที่ตอนนักร้องชายเนี่ยให้มันมีเสียงไพเราะนั่นน่ะ ตามประวัติศาสตร์ของ ดนตรีคลาสสิกเขาเห็นว่า เห็นจะไม่มีอะไรโดดเด่นเกินนักร้องชาวอิตาเลียนที่นำเรียนไปแล้วนะครับก็บอกมาทั้งหมดที่ทำกันมาทั้งหมดเนี่ย คาร์โล ฟาริเนลลี่เนี่ยดีที่สุดเลย เป็นนักร้องชาวอิตาเลียน อันนี้ก็เกิดในประเทศอิตาลีนะครับคริสตศักราช 1705 หรือพ.ศ.เราก็คือ 2248 บังเอิญก็ตรงกับรัชกาลสมเด็จพระเจ้าเสือของกรุงศรีอยุธยาของเรานี่เอง นี่คือประวัติส่วนหนึ่งนะครับฟิเนลลี่เนี่ยนอกจากจะมีเสียงอันไพเราะแล้ว เขายังเป็นคนฉลาด เขามีไหวพริบดีประกอบด้วยลีลาต่างๆนานาแล้วก็เทคนิคในการร้องเพลงเนี่ยของเขาดีเยี่ยมแสดงว่า สิ่งที่เขาทำมานะเขาก็ถูกทำมาแล้วเขายังมีพรแสวง ทำร่างกายขึ้นมาแล้วก็เกิดเป็นพรสวรรค์สำหรับตัวเขาแต่เขายังมีพรแสวง ฝึก เป็นคนที่ร้องเพลงแล้วมีลีลาแล้วก็มีเทคนิคในการร้องเพลงที่ดีเยี่ยมมาก มันเหมือนว่าประทับใจมากๆอ่ะก็คือคนดังนะ อีกเป็นคนที่รูปร่างงามสมส่วน คือโชคดีกับเขาไม่ได้อวัยวะยาวเก้งก้างแต่คนนี้กลับกลายเป็นว่าอวัยวะเขาสมส่วน ไปร้องเพลงที่เนี่ยมักจะได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นจำนวนมากๆทุกครั้ง หลังจากประสบความสำเร็จในประเทศของตัวแล้วเฟเนลลี่ก็ออกไปร้องเพลงที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย จนกระทั่งพ.ศ. 2280 พระราชินีแห่งสเปนก็ได้ติดต่อว่าจ้างเขาเนี่ยไปร้องเพลงเพื่อรักษาอาการซึมเศร้าของพระเจ้าฟิลิปที่ 5 ค่อยเรียนไปเรื่อยๆนะ เขาอยู่ในสเปนนานถึง22ปี เพื่อไปร้องเพลง เพื่อรักษาอาการซึมเศร้าของพระเจ้าฟิลิปที่5อยู่22ปี แล้วก็ กลับเข้าสู่ประเทศอิตาลี เขาถึงแก่กรรมในปีคริสตศักราช 1782 หรือพ.ศ. 2325 อันนี้ก็เป็นปีเริ่มต้นกรุงเทพเรา รวมอายุได้77ปีชั่วชีวิตเขานะ77ปี เอาละครับยังไงก็ตามการขับร้องเพลงของชาย ที่ถูก ตอนเนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกคนจะถูกตอนแล้วจะมีน้ำเสียงได้ดีเสียงไพเราะทุกคนไปนะครับ ที่พูดนี่เพราะว่า อย่าไปทำตามดีกว่ามั้ง ใครอยากจะลองไหมนะตอนนี้คนเราเนี่ยเด็ก กล้าลองขึ้นเยอะนะครับ แต่ว่า พอทำไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะเสียงไพเราะเหมือนกันหมด แล้วแต่ตาดีได้ตาดีได้ตาร้ายเสียหรือเปล่าไม่รู้ มันขึ้นอยู่กับความพยายามครับเขาบอกว่า มันขึ้นอยู่กับความพยายาม ไอการฝึกฝนอย่างหนักของแต่ละบุคคลเนี่ย รวมถึงการเรียนรู้ด้านดนตรีแล้วก็ทฤษฎีดนตรีอีกด้วยต้องเรียนรู้ถึงว่า พรแสวงสำคัญที่สุด เมื่อ จัดการที่ตัวแล้วที่ร่างกายแล้ว เสียงเป็นอย่างนี้แล้วคุณต้องแสวงหาว่าเราจะทำอย่างไรไอ้สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยให้มันดีที่สุดด้วย แต่ขอย้ำว่า ตัดทิ้งแล้วไม่ใช่ว่าจะเสียงไพเราะทุกคนนะครับ ประเดี๋ยวจะมีปัญหาเกิดขึ้นเอาละครับก็คุยกันแค่นี้กันแล้วกันนะครับเบาๆสบายๆสวัสดีครับ